การกราบการไหว้อัญชลีอภิวาทนะ การกราบการไหว้มีถึงแม้จะไม่มีพระพุทธรูปอยู่ในโลกนี้เราก็ยังมีการกราบการไหว้ ท้าวสักกะเดินลงมาจากปราสาทไหว้ทุกทิศเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย นะ มาตาลีไหว้ทิศหรือเปล่าไม่ใช่ เจตนาท้าวสักกะไหว้ใคร ชี้ไปที่เจตนาก็คือไหว้ มนุษย์ผู้มีศีลอุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมนะผู้มีจิตตั้งมั่นตลอดกาลยาวนาน นักบวชผู้บวชแล้วในธรรมวินัยนี้นะนี่คือที่ท้าวสักกะไหว้ ไหว้พระเสขะไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า นั่นคือตัวเจตนาเป็นตัวหลักนะ ไม่ใช่พระพุทธรูปเป็นตัวหลัก นะภิกษุเดินไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้เข้าไปวิเวกตามป่าเขา ไม่ได้แบกพระพุทธรูปไปด้วย นะ แต่พอถึงเวลานั่งสมาธิภาวนานะ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยากกราบ กราบไป โยมไปเห็นโอ้ท่านกราบต้นไม้แล้วมั้งเนี่ยสงสัยมีนางไม้นะไม่ใช่เจตนาของท่านเนี่ยกราบพระผู้มีพระภาคเจ้า ดูที่ตัวเจตนาเป็นสำคัญนะ นี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งถ้าโยมกราบพระพุทธรูปแล้วรู้สึกว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ฉันขออะไรได้แม้ขอได้ทุกทีเลยนะ นี่ศักดิ์สิทธิ์มากชวนเพื่อนฝูงไปเนี่ยเธอต้องไปบนที่นี่เลย นะเธอต้องเอาหัวหมูไปแก้เอาละครลำไปแก้นะเธอขออะไรขอได้ขอกับท่านเลยนะ ก็จะเป็นมิจฉาทิฏฐิทันที ที่พระโสดาบันจะต้องละให้ได้ ว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล มีอะไรศักดิ์สิทธิ์สักอย่างบันดาลขึ้นมานะ จะเป็นเทวดาเป็น ต้นไม้เป็นเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆนะ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งที่พระโสดาบันจะต้องละได้อยู่ คือมันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นคนบันดาลสิ่งนี้บันดาลไม่ได้ นะ สิ่งที่บันดาลคือกฎอิทัปปัจจยตา นะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ได้แก่อะไรเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ไล่มาเลยสายปฏิจจ์ตัวนี้เป็นตัวบันดาล สรรพสัตว์ทั่วโลกธาตุ นะ ดังนั้นในที่เราคิดว่า ก้อนเนี้ยบันดาลเนี่ยโอ้มันตื้นมากเลยนะเอาค้อนทุบก็แตกละเอาไฟเผาก็ละลายไปละ นะ นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เคยให้เราเนี่ยไปฝากความหวังไว้กับอะไรเลย นะ พระองค์สอนเสมอว่า บอกอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ไม่เอาเลยนะอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะนะไม่ได้ นะ